สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะนี่ผม Xxenon นะเกมนี้ก็คือเกม พี บี Counter นะตอนนี้ผมก็จะมา โอ้โหผมก็จะมารีวิวเออปืนนี่ครับต้องรีบแล้ว ปืนเอ่อ m4 พันผ้านะหรือว่า M4A1 S นะเราก็จะมาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะซึ่งเอาเฮ้ยแล้วกูอยู่ทีมไหนวะ แล้วกูต้องยิงใครวะเนี่ย เอาก็ต้องยิงไอ้เสื้อฟ้า นะแล้วก็ซึ่งเราก็จะมาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะซึ่งด่าน Burning Hall ผมว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเบื่อแล้วผมก็เบื่อเหมือนกันนะ เราก็จะมาเปลี่ยนด่านกันบ้างแล้วกันนะโอ้โหตายห้องเลยซึ่งด่านนี้เราต้องโอ้โหมีกันแค่ไม่กี่คนเอง แล้วอีกอย่างคือด่านแคบเลยคือเราต้องรีบนะฮะซื้อปืนอะไรรีบๆซื้อนะเดี๋ยวได้ตายฮะ แถมเมาส์ผมก็ปาระเบิดไม่ได้อีกสวยอีกโอ้ยเซ็งจริง ทั้งที่ด่านแคบๆนี่ระเบิดจะได้เปรียบนะและการตุยหลังก็จะได้เปรียบเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน กูลุยรออยู่อย่าเพิ่ง เออแย่ โอ้ นะซึ่งปืน M4A1 S หรือว่า M สี่ เอ หนึ่ง พันผ้านี่ก็จะมีข้อดีจาก M สี่ เอ หนึ่ง ธรรมดาคือมันเก็บเสียงนะถ้าเป็น ไอ พี บี นะ และกระสุนก็จะมีสามสิบนัดเต็มเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ในนี้แม่งมันมีแค่สี่สิบห้านัดนะ เต็มสองร้อยยี่สิบห้าเอาเป็นว่าก็ช่างหัวมันแล้วกันนะ โอ้โห นี่ครับซึ่งการยิงก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ ซึ่งมันจะเก็บเสียงให้ด้วยนะซึ่งการยิงมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เอ่อซึ่งการซูมก็จะเป็นแบบไหนวะ โอ้โห แย่ทีมสต็อปเป็ดกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ แล้วถ้าเกิดเป็น m4 แบบไม่พันผ้าล่ะเก็บเสียงไหมผมก็จะลองรีวิวกันให้ดูไปเลยนะในคลิปเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเฮ้ย เห็นไหมผมว่าเสียงก็แตกต่างกันนิดๆนะแค่นิดๆเท่านั้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่า อื้อหือตายเลย นายมัน แรงจริงๆนะเนี่ย นะซึ่งเสียงก็จะต่างกันมากนะซึ่งไอ M สี่ เอ หนึ่ง S เนี่ยมันจะดังจิ๊ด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 นะประมาณนั้นนะตายไปซะเพื่อน เอ้ยเพิ่งเกิดอะโหมันโอ้โหเพิ่งเกิดเลยนะยิงยิงไม่ตายนะ เพราะมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้นะทำให้เรายิงมันไม่ตายมันอมตะกี่วิไม่รู้นะ ไปค่อยๆย่องดีไหม โอ้ยโอ้โห โอ้โห มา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  ดึงดึง โอ้โหกระเด็นเลยทีเดียวเราก็จะลองขึ้นข้างบนเอ้ยขึ้น โอ้ย ทำไมโดดขึ้นไม่ได้ โดดขึ้นไม่ได้ โอ้ขึ้นข้างบนไม่ได้หรอวะอะไรวะ ซึ่งการสู้ก็จะเป็นประมาณเอ้ยอมตะอีกแกอย่าอย่าอย่า โอ้ยไม่ทันวะ อุตส่าห์แอบแล้วนะมันติดอะไรไม่รู้ ซึ่งการซูมเราก็จะ ซูมให้ตรงเป้านะรู้อยู่แล้ว โอ้ตายเลยไม่ซูมแล้วแม่งเอ้ย ไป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  เฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าแป๊บ เฮ้ย ตายไปตะโอ้โหไอ อันนี้ชื่ออะไรวะ ลีโอพาร์ดอ๋อจำได้แล้วลีโอพาร์ดมันโหดจริงๆเนี่ยไอลีโอพาร์ดเบเล่เนี่ยมึงตายมึงก็ต้องตาย ดูเหมือนว่าโอ้โหเมื่อกี้ข้างในตัวหนึ่งวะดิ โอ้โหเอ้ยลีโอพาร์ดมึงจะโหดไปไหนวะฉายาของเจ้านั่นคือลีโอพาร์ดนะ เป็นฉายาใน พี บี นะ แม่ผมไม่ชอบปืน เอ็ม สี่ หนึ่งนี้เลยจริงๆมันมันเป็นปืนที่ผมไม่ชอบเลย การยิงอะไรเงี้ย นะครับ โอเวแล้ว อืม ซึ่งการยิงแบบ กดค้างให้เป็นประมาณแบบนี้ระยะใกล้ๆก็ประมาณเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ซึ่งการกดย้ำๆก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้ออกมาประมาณแบบนี้นะ เอาไปกดผิดตลอดเลยก็เว้ย ซึ่งการการซูมนะ ก็จะกดค้างได้อะไม่เหมือน เอ็ม สี่ ใน พี วี นะเพราะว่า เอ็ม สี่ ใน พี วี มันจะยิงได้สามนัดนะถ้ากดค้างนะแต่นี้มันยิงได้รัวเลยนะซึ่งไม่ดีเลยนะ มันจะทำให้แม่งระดับความแม่นนี่ลดลงอย่างสูงสุด ลีโอพาร์ดก็ต้องฆ่ากันมันก่อนให้ได้เพราะมันเทพ แล้วก็ฆ่าไอ้นี่ต่อ เฮ้ยโอ้โห สวัสดีเพื่อน ต้องตายวันนี้มันต้องตาย โอ้เลือดสองฆ่าตัวตาย ระเบิด มีระเบิด ระเบิดฆ่าตัวตายนะซึ่งไม่ควรทำนะมันไม่ดีเพราะมันเป็นการเกรียนเขานะ เราไม่ควรจะไปทำนะฮะ แม่ด้านนี้มันงงซะจริงมีเนินเขาด้วย แย่แย่แย่เฮดช็อตกันเลยทีเดียว เอาเฮ้ยโอ้โห ทิม น้องทิมของพี่ ฆ่าตูได้ไงฟะ โยกิอ๋อโยกิ โอ้อยากมีระเบิดปลาไปว่ะ ถ้าเลื่อนหันผมเลื่อนมาแล้วโอ้ยสวัสดีพี่ อ๋อ triple kill เลยทีเดียวนะโอ้ยเฮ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 ้ย ด่านนี้ชักจะไม่ดีนะเอาเป็นว่าปืนต่อไปผมจะ ไปรีวิวด่าน Burning Hall ก่อน ดีกว่านะเพราะว่ามันสะดวกนะจะรีวิวจะอะไรก็ง่ายนะนี่โอ้โหแบบยืนรีวิวแป๊บเดียวไม่ได้เลยตายเป็นตาย เฮ้ย เออยูกาลาเวตาย โอ้โหเพิ่งเกิดอย่าอย่าอย่าเห็นอย่าเห็น ตุยหลังหน่อย เฮ้ยโอ้โห โซด้านนี้มันมีฝั่งละสี่คนนี่ว่า ผมก็ลืมไปถึงว่ามาคนน้อยๆฟะ ถ้าคนเยอะแม่งโคตรอึดอัด อ้าวเฮ้ยนี่โอ้โหถึงว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยถึงว่าทำไมกดคลิกขวาแล้วมันซูมไม่ได้ที่แท้งลืมซื้อปืนโอ้เอ้ย ฉลาดนักนะกู ไป เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่งเกิดอะยา โอ้โห แม่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 อย่าจะเห็นผมอย่าเห็นผม หวัดดี หวัดดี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  โอ้ยด้านนี้รู้สึกว่าจะกระตุกนิดๆนะ เฮ้ยซูมยิงไปเลยโดนด้วยนะ ไม่ตัวนั้นกำลังเพิ่งเกิดฆ่ามัน มันใช้ดานอฟนี่หัวแตกไปครับเพื่อน เฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน เย่เย่เย่ไอตัวนั้นเพิ่งเกิดฆ่ามันโอ้โห อ่าเป็นว่าผมก็จะไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะก็ขอจบคลิป เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่ง ไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ